สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สี่ นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะ ดูดวงส่วนตัวทักไอดีไลน์นะคะณขณะนี้มีโปรพิเศษอยู่ ดูครบทุกเรื่องลายมือลายเส้นพร้อมกับไพ่ยิปซีนะคะจากปกติ ห้าเก้าเก้า ลดเหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า ทัก ไอ ดี ไลน์ด่วนเลยค่ะ หมดเขตนะคะ วันที่ สิบห้า กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะเออว่าอย่างนั้นกัน เอาละค่ะพี่น้องคะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้พี่น้องในแต่ละวันเกิดจะต้องระมัดระวังอะไรกัน มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นดูว่านะคะ มีการเดินทางออกนอกพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะคะอย่างไม่มีแปลนเนาะในวันพรุ่งนี้ และก็รอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทุกอย่างนะคะ ในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าคุณจะนะคะ หวังหรือคิดการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะขึ้น The World ประสบความสำเร็จนะคะ ใครรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ดวงดีเนาะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดเดียวค่ะ ระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะนะคะ อย่าอารมณ์เป็นลมเป็นไฟนะคะจะทำให้เราเสียการได้นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข สี่เก้า นะคะ สองหนึ่งหก สี่เก้า สองหนึ่งหก ค่ะ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะ ตัวตนนะรับดาบ รับปัญหาแทนผู้อื่นนะคะ พี่น้องขามีความรู้สึกว่าภาระหนัก หรือปัญหาตกอยู่กับพี่น้องวันจันทร์เพียงผู้เดียวว่างั้นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างเมื่อมีปัญหาและเราจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง เราก็ค่อยๆแก้ค่อยๆแกะนะคะ พี่น้องวันจันทร์เนาะทุกอย่างประคับประคองนะคะ เห็นไหมคะยังไงแล้วก็มีบริวารคนรักนะคะ คนในครอบครัว ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์อยู่ค่ะ โชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่อง กิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะ พี่น้องคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภนะคะ มีเงินก้อนโตๆเข้ามือค่ะ พี่น้องค่ะนะคะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกด้วยสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ เริ่มเดือนใหม่ก็ถือว่าดวงเปิดเหมือนกันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขที่บ้านเลยค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขห้าสี่นะคะ แล้วก็สี่หนึ่ง ห้าสี่สี่หนึ่งค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะอ่าทำนายแค่ๆหน่อยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่นะคะ หมดเคราะห์นั่นเองนะคะสำหรับสิบดาบแล้วก็ในวันพรุ่งนี้รอเงินได้เงินนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เจรจาเป็นเงินเป็นทองค้าขายดีนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ ทุกอย่างลงตัวองค์อุดมสมบูรณ์ขึ้นโชคดีในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ สิ่งที่ต้องเตือนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสุขภาพนะคะ ใครที่นะคะเป็นกระดูกทับเส้นระวังอย่ายกของหนักนะคะกระดูกส่วนหลังทั้งหมดเลยนะคะ พี่น้องขาระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขมีคนส่งข่าวค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งศูนย์สามห้าหนึ่งศูนย์สามห้าค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันการเงินดีค่ะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วล่ะค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าเบื่อเซ็งจังกับบริวารนะคะส่วนถ้ารอในเรื่องของการเงินมีเงินเข้าแน่นอนนะคะพี่น้องขานะเออมีโชคมีลาภเข้ามามีเงินหมุนเข้ามานะคะคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการเงินมากกว่ามีความรู้สึกว่าเซ็งทำงานหนักๆนะคะเงินไม่พอประมาณนั้นนะคะหรือทำงานทั้งเดือนแต่ได้มาก็ได้เป็นเศษเงินว่าอย่างนั้นนะคะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องขาเรื่องเงินไม่ติดขัดค่ะนะคะพี่น้องอย่ากังวลค่ะพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขแปดสี่หนึ่งสอง แปดสี่หนึ่งสองค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนรวยค่ะนี่นะคะราชาเหรียญอ่าเรื่องของการเงินเริ่มเดือนใหม่นั้นดีเยี่ยมเลยแต่ในวันพรุ่งนี้อย่าให้เป็นทุกขลาภนะคะเหมือนกับว่ามีเงินและเงินต้องออกเลยทันทีมีเหตุต้องใช้เงินมี ลักษณะของการบั่นทอนในเรื่องของการเงินสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเราก็ดูปัจจัยนะดูเหตุที่เกิดด้วยนะว่าเงินของเราเนี่ยทำไมถึงเก็บไม่อยู่ประมาณนี้แต่ถ้ามีนี่จำเป็นต้องชำระอย่าไปจิตตกหมดหาใหม่ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะแล้วก็มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายก็ลงมือทำนะคะทำทีละเรื่องคิดทีละอย่างนะคะและก็ยังคงมีบริวารคนรักคนอุปถัมภ์ค้ำจุนพี่น้องวันพุธกลางคืนอยู่ค่ะอย่าได้กังวลค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้านะคะมีเลขห้ามีเลขเจ็ดแล้วก็ห้า ห้า เจ็ด ห้า ห้าค่ะห้า เจ็ด ห้า ห้าค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นนะคะเรื่องของการงานกิจการดีเยี่ยมค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้ติดต่อเจรจานะในเรื่องสินค้าในเรื่องลูกค้าประสบความสำเร็จเรื่องหุ้นส่วนก็โอเคค่ะในวันพรุ่งนี้และก็อาจจะเดินทางไปแก้ปัญหาไปหาหมอนะคะออกนอกพื้นที่ไปยังไงแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพฤหัสบดีก็สามารถแก้ไขได้นะคะอ่าและก็อาจจะจิตตกคิดย้อนหลังอันนี้เราต้องมาปรับที่ตัวเองค่ะนะคะส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นนะก็อาจจะน้อยๆกันหรือผิดใจกันนะคะแต่ยังไงแล้วถ้าปรับความเข้าใจกันก็มีโอกาสเกิดรักหวนได้นะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองห้าโทษนะคะสองเจ็ดนะคะแล้วก็แปดห้า สองเจ็ด แปดห้าค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันศุกร์นั้นติดดาบติดกับนะคะพี่น้องคะหรือไม่ก็มีปัญหาอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่มีความรู้สึกว่านะคะไม่สามารถบอกใครได้นี่นะถ้ามันเป็นเรื่องที่หนักๆนะเราควรที่จะปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะพี่น้องคะให้ช่วยแกะช่วยแก้และก็ในวันพรุ่งนี้นะคะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ร่วมฉลองความสำเร็จนะพี่น้องวันศุกร์นะคะอ่าโดยเฉพาะในเรื่องของการงานกิจการมีโอกาสเริ่มโปรเจกต์งานใหม่ประมาณนี้และให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักค่ะมีความรู้สึกว่าสังหรณ์ของเรานั้น แม่นทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีให้เรานำมาปรับใช้นะคะสุขภาพระวังนะเห็นข้อกระดูกนะคะโดยเฉพาะกระดูกส่วนเข่าด้านซ้ายค่ะพี่น้องค่ะนะคะความดันต่ำนิดนึงระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะเลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขนะคะ ประจำตัวของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขเจ็ดสองสามหนึ่ง เจ็ดสองสามหนึ่งค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะเทพแห่งเวทมนต์ขึ้นลางสังหรณ์แม่นๆนะคิดการวางแผนเรื่องอะไร ให้ลงมือทำประสบความสำเร็จทุกเรื่องค่ะนะคะในเรื่องของการเงินก็มีความรู้สึกว่าฝืดเงิน แต่ก็สามารถที่จะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้ลงตัวนะคะไม่ช็อตเงินนะ ถึงแม้ว่าจะฝืดเงินก็ตาม มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่อง กิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะ หรือกิจการหรือเลื่อนตำแหน่งงานนะคะ เป็นไปในทางในทางที่ดีนะไพ่โชคดีขึ้นแวะฟอร์จูนพลิกปาฏิหาริย์เกิดนะ ใครที่คิดเครียดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ว่าในวันพรุ่งนี้จะแก้ปัญหาได้ไหม แก้ปัญหาได้อย่างดีค่ะนะคะ แล้วก็มีเงินเข้ามีเงินก้อนโตๆเข้ามา หมุนเข้ามานะคะ พี่น้องคะถือว่าไพ่ดีนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ มีโชคมีลาภเข้ามือด้วยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน เป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์ค่ะ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ค่ะ พี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง